เริ่มแล้วจ้า ขบวนกีฬาสีโรงเรียนบ้านห้วยทราย นี่ กะสีสะท้อนแสงแหน่จักหน่อยเนาะ มีแต่คนสวยๆ เลยจ้า มื้อนี้ เป็นกีฬาโรงเรียนนะจ๊ะ บ่แม่นกีฬากลุ่ม เป็นกีฬาโรงเรียน สีฟ้า สีของน้องเอิญ น้องเอิญอยู่สีฟ้า น้ององุ่นอยู่สีแดง ต่อไปเป็นสีแดงนะพี่น้อง นี่มากันเลย สวยๆ กันทุกคนเลยจ้า น้องใบเฟิร์น สีของน้ององุ่นสีแดง ตามด้วยสีเหลือง สวยๆ น่ารักทุกคนจ้า ขบวนกีฬาสีของเรา มีรถแห่นำเด้อจ้ามื้อนี้ บ่ธรรมดาเด้อจ้าเด้อ จ้า จ้า ตามด้วยสีสุดท้ายเป็นสีเขียวเนาะพี่น้อง กะกีฬาสีของเรามีทั้งหมดสี่สี น้องจีจ้าคนสวย ไปแล้ว นี่ มีแต่พี่ๆ คนสวยของเราเลยจ้า สีเขียวสาวสวย นี่ตัวเด่นของเรา เป็นสีสันนะพี่น้อง มีรถแห่ตบท้ายด้วยพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นขบวนนางรำ นี่ ถ่ายรูปก่อน นี่สิเป็นขบวนนางรำ มีแต่คนสวยๆ เลยจ้า นี่น้องพลอย นี่ โอ้ ตบท้ายยิ่งใหญ่ด้วยขบวนรถแห่ รถแห่ นี่ จัดเต็ม จัดเต็มจ้า ท้าวพังคีเลย ตบท้ายด้วยรถแห่จ้า